สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีฝรั่งมาซ่อมรถนะคะ <laughs> โอ้ can you speak Thai? Hi, can you speak Thai? โอ้ซ่อมรถก็เปลี่ยนวันนี้ <laughs> บ่แสดงว่าเพิ่นฟังเขาบ่ฮู้เรื่องค่ะ Can you speak Thai? ฟังบ่ฮู้เรื่องเลยบัดนี้โอ้รถเป็นอะไร รถเป็นอะไร
โซ่ขาด
เจ้า โอ้ฟังฮู้เรื่องอยู่ได้นี่ค่ะสิซ่อมเป็นอยู่บ่ล่ะลูกฮะมึงเหงื่อแตกมึง
สู้ค่ะ
ใครบ่เคยเห็นฝรั่งซ่อมรถนะคะนี่มาเบิ่งบู๊เหงื่อมื้อนี้ไปเตะบอลมาแม่นบ่ครับ
ครับ
เอาเบิ่งเฮ็ดจังไดเอาเบิ่งให้ครูไปส่งอยู่บ่
เดี๋ยวก่อนครับเผื่อมันซ่อมได้ครับ
ว้าซ่อมเองเอาลองเบิ่งเบิ่ง สร้างบ่อยู่รถ เฮ็ดเอาเองเลย เฮ็ดได้ก็ได้เมื่อ
ไปไหนช้อนชุดนี้
โอ้ยพายกระเป๋าอันนั้นเพิ่นเลย เด็กนานาศาสตร์ได้เนี่ย เหงื่อแตกเอาเบิ่ง
น่าได้แล้วได้บ่เนาะ
เอาเบิ่งอ่ะฝรั่งซ่อมรถอ่ะ
เอานั่นหรอก เออต่อ
ฝรั่งซ่อมรถ เอาเบิ่ง ฝรั่งซ่อมรถโอ้ยสูกกะขาดเอา
ถึงบ่ละแฟ
ขับรถมาเอง
เออ
ซอยการเบิ่งอ่ะ
ต่อปลาขี้เมื่อนั่น
เอาเบิ่ง
ขี้แห้ง
พากันขับมาแต่ไส
ไปครับ
แต่ฝ่าย ฝรั่งขับไปพุ่นบ่ไปเล่าพุ่นบ่เนี่ย
บ่ครับ
ไม่ครับขับไปเล่น
บ่ นั่นละแทนที่มาสิหอดเฮือนปานนี่หอดเฮือนนั้นขับไปเด่นอีกอยู่ เอาเบิ่งสิต่อแนวใดเอากาวบ่
เขา
เอาเบิ่งเอาโอ้ยมือฝรั่ง ขาวๆกับดำเป็นอยู่ตัวนี้อ๋อ
ได้แล้วไปเมื่อ
แม่งได้บ่มีของอันนี้ประเทศนี้
ขอมันไปใส่
ไม่รู้ครับ
เสียขออย่าง
คอม
เขียนคือเก่า
เขาเฮ็ดจังได
มืออื่นจะหาซ้อม
มื้ออื่นจังมาหาพอสร้างแต่เช้า
มืออื่นจะก็มาแต่เช้าตี
มันก็สิบ่ขาดอีกบ่
แม่น
มันก็สิรุดอีกแม่นบ่
มันก็สิบ่ขาดอีกบ่แฟง
จะไม่จะขี้ค่อยก็บ่ขาด จะไม่จะขี้แบบกระตุกขาด
ให้สร้างน้อมเฮ็ดให้สร้างน้อมเฮ็ดได้อยู่บ่
บ่ครับ
สร้างน้อมเฮ็ดบ่ได้
จังมายามเสาร์ดิตัว เมื่อก่อนน่ะ ยามเสาร์จะก็มาแต่เสาร์ตี
เนาะ
ซื้อขั้นนี้เมื่อก่อนที่ล่ะนี่
มื้ออื่นไปเตะบอลอยู่บ่
ไปครับ
ให้ครู่เพิ่นหับเอาอยู่พุ่น
ซื้อก่อนที่นี่ฝรั่ง
ซื้อก้อนน่ะเออซื้อค่าหนังจีเมื่อ
แจ้งที่ล่ะนี่
ไปขายให้ครู่แน่เดี๋ยวให้ค่าขนมไปขายได้ไป
ว้าว แจอยู่
เอ
สองด้อกคนนะ
ย รับประกันตลอดชีวิต
เดี๋ยวฝรั่ง
เออ
ไป
กำลังตั้งใจเอาฝรั่งซ่อมรถเอาโอ้ยฝรั่งต่อโซ่โอ้
ไปรถเมื่อล่ะ
ต่อโซ่ เป็นตะ
พี่ไปก็รู้สึกเก่าเลยแฟง
รุดบอ
บ่รู้ นี่เอาดิโอ้ย
ฝรั่งต่อโซ่ พี่น้อง เอาจังได เห็นบ่นั่น เห็นแม่บ่นั่น
เห็นครับ
เห็นอยู่หรอ
เห็นอยู่ครับ
แม่เห็นเธอไหม
เห็นครับ
บ่ ไปแล้วค่ะสร้างบอยู่ต่อโซ่เองเอา ลองเบิ้งบักหลาหอดใจเอา
ถอดหนีว่าเราแฟง
คู่กับต่อบ่เป็นเอา <laughs> แฟงปั่นจักรยานไปส่ง เอาจักรยานให้ปีโป้
หัวไซแฟง
ค
ปั่นจักรยานวะ
่อยๆเอาไว้เบิ้งรอดบ่
ปั่นจักรยานเมื่อวะ
เออปั่นจักรยานกลับ
มันเหมื่อวะจ้า
เออปั่นเมื่อกะเอารถมาจอดไว้นี่ง่ายเดี๋ยวครูสิต่อโซ่ให้ นานไม่ถึงไม่ถึงไปไม่ได้ ขาดแล้ว รถ
จำไว้จำได้
จอดไว้จอดไว้
จะไปสร้างอ่ะขี่รถก็เมื่อ
เออ
ขี่จักรยานเมื่อ
ขี่จักรยานเมื่อ
ฟาดพระสิหานปั่น
เป็นหยัง
ขำลูกครับ
นี่ซ้ำนี่มันบ่ทันในมือปั่นได้
กลัวช้างครับ
บ่
ครับ
แฝงไงรถแฝงก็มี
แล้วไม่ต้องคอยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
เออไป
ไอ้วะ
รถคู่กับบ่มีเขาถอดโซ่ออก
คันโตไปแล้วมา
ยัง
คันโตไปแล้วมา
เดี๋ยวสิไปได้มาเขาบอกกันไปส่งเจ้า ไป
ไปเดี๋ยวแม่ครัวไปส่งหรือบอกกับพ่อผ่านที่ไปส่งอยู่หันไป
ฉันได้คอยบอกพ่อคอยไปส่ง
เดี๋ยวเอารถไปจอด
จูงไปไว้ให้คู่ไหน
จอไปนี่ละ ก็คัดสร้างไว้สร้างมาสร้างจูง
ขาดช่างเออเอาไว้นี่ก็ได้เอาเออไว้นี่แล้วลูกไปสีคำ
จอไว้หน้าป้อมเลยละ
เอาไว้นี่ก็ได้เออ
ขายมาสั่นเดี๋ยวสร้างกระเทียนหรอกขาย
นี่ก็คือผล จากที่ฝรั่ง <laughs> ทำโซ่ โซ่ขาดมูลโดยปุยไปป่าไปหาบ้านแฟงคู่บ่มีรถไปส่ง จะรถเก๋ง นอนนี่เลยไปแล้วค่ะพี่น้อง เด็กนักเรียนป.6 นะคะป.6 นี่แหละค่ะทุกคน <laughs> กลับมาเตะบอลไหนมือ น้องปีโป้ไหนมือ <laughs> เป็นตาหากค่ะ เป็นนักฟุตบอลนำเนี่ยค่ะ เป็นโกนำเอามาเบิ่ง ค่ะ <laughs> ฝรั่งตัวสูง ขาดนะ เอาค่ะ เอาเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บมาฝากบ่เคยเห็น ฝรั่ง เด็กฝรั่งซ่อมรถนะคะ เป็นลูกครึ่งน่าจะไทยอิตาลีเพิ่นว่าแนวนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ